สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับชนิดของคำนะคะ หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ชนิดของคำเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ แต่ว่าในระดับชั้นป .สาม จะเรียนอยู่ สาม ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือคำนาม คำสรรพนาม แล้วก็คำกริยาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำนามนะคะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ แล้วก็สิ่งทั่วๆไปนะคะ เช่น เด็ก ผักชี สิ่งของรอบตัวเราเช่น ดินสอยางลบไม้บรรทัด พ่อแม่ ก็เรียกว่าเป็นคำนามทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าคำนามจะแบ่งอีกสองชนิดค่ะ ชนิดแรกก็คือสามัญนาม เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ มาดูตัวอย่างคำนามไม่ชี้เฉพาะกันค่ะ เช่น นักเรียน คำนี้นะคะก็คือเราไม่รู้ว่านักเรียนคนไหน แค่รู้ว่ามองไปเนี่ยเห็นเด็กแต่งชุดนักเรียนเราก็เรียกว่านักเรียน ต่อไปแมว เราก็ไม่รู้ว่าแมวตัวไหนใช่ไหมคะ มันเลยไม่ชี้เฉพาะไง เจอไปเห็นมีขนปุกปุยน่ารัก เราก็เรียกว่าแมว ต่อไปโต๊ะ เราไม่รู้ว่าโต๊ะตัวไหน มันเลยไม่ชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปเป็นคำนามชนิดที่สองคือ วิสามัญนาม เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะแล้วนะคะ คือเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อนะคะ ชี้เฉพาะเจาะจง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่านักเรียนดูภาพแรกนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ อันนี้เป็นคำนามชี้เฉพาะและเจาะจงไปเลยว่ามีตรงนี้นะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ภาพที่สอง สนามบินสุวรรณภูมิอ่าอันนี้ก็เป็นคำนามชี้เฉพาะเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสนามบินเฉยๆ ก็จะไม่ชี้เฉพาะ ก็ไม่รู้ว่าสนามบินที่ไหนนะคะ เพราะว่าในสนามบินในโลกนี้มีเยอะมากๆเลย แต่ถ้าสนามบินสุวรรณภูมิเป็นคำนามชี้เฉพาะ เพราะมีที่เดียวนะคะ ต่อไปสุดสาครนะคะ เป็นชื่อตัวละครนะคะ ก็มีตัวเดียว พอพูดถึงคำว่าสุดสาคร นักเรียนก็จะนึกถึงชื่อเด็กตัวเล็กๆ หุ้มผ้าที่เป็นลายเสือนะคะ ขี่ม้านิลมังกรนะคะ ถึงจะเรียกว่าคำนามชี้เฉพาะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำสรรพนาม คำสรรพนามเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ย้ำนะคะ จะไม่ใช่คำนามนะ จะไม่ใช่โต๊ะ เก้าอี้ยังลบไม้บรรทัดแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ในการสนทนากันนะคะ เราจะเรียกว่าบุรุษสรรพนาม เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่าคำสรรพนามจะแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเราเรียกว่า สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ใช้แทนตัวเอง แทนผู้พูดนะคะ เช่นคำว่า ฉัน ข้าพเจ้า อาตมา ผม ดิฉัน นะคะ ต่อไปเป็นสรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ฟังหรือคนที่เราคุยด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ ได้แก่คำว่า คุณ ท่าน เธอ โยม นะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่สามแทนคนที่เรากล่าวถึงนะคะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในบริเวณที่เราคุยกันก็ได้นะคะ เช่นคำว่า พระ ท่าน เขา มัน อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการสนทนาเนาะอ่ะพวกเขากำลังทำความสะอาดห้องเรียนนะคะคำว่าพวกเขาเนี่ยตัวสีแดงๆนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ นักเรียนนึกภาพเวลาเราคุยกับเพื่อนสองคนอาจสมมติเรายืนอยู่หน้าห้อง แล้วเห็นเพื่อนกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกำลังทำความสะอาดอยู่ในห้อง เราคุยกับเพื่อนที่ยืนอยู่หน้าห้องของเรานะคะว่า พวกเขากำลังทำความสะอาดห้องเรียนอ่า เราเป็นคนที่หนึ่งคนที่ยืนอยู่กับเราที่คุยกับเราเนี่ยข้างหน้าห้องเป็นคนที่สองและอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังทำความสะอาดห้องเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่สามนะคะพวกเขานะคะก็เลยเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณแม่สอนให้ฉันรู้จักประหยัดนะคะอันนี้ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะคำว่าฉันก็เหมือนเราบอกกับเพื่อนเราอ่า เนี่ยแม่ฉัน แม่ฉันนะสอนให้ฉันรู้จักประหยัด อ่าแล้วบอกกับเพื่อนใช่ไหมคะแต่คำว่าฉันเนี่ยมันแทนตัวเรา อ่าคำที่ใช้แทนตัวเราเนี่ยเราเรียกสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะต่อไปแก้วตาทำไมเธอไม่มาโรงเรียนเมื่อวานนี้อ่ะอันนี้เหมือนเราคุยกับเพื่อนสองคนอ่ะตามภาพเลยเนาะ เราคุยกับเพื่อนสองคนเพื่อนอีกคนนึงของเราเนี่ยมันไม่มาโรงเรียนเมื่อวานเราก็เลยถามว่าแก้วตาทำไมเธอไม่มาโรงเรียนเมื่อวานนี้เห็นไหมคะเราถามเพื่อนอีกคนนึงเราแทนเพื่อนอีกคนนึงว่าเธอแปลว่าคำว่าเธอนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนกันแล้วนะคะก็คือคำกริยาคำกริยานะคะคือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของคำนามนะคะหรือว่าคำสรรพนามซึ่งเป็นประธานในประโยคนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยค่ะ คำกริยานะคะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะชนิดแรกคือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมนะคะชนิดที่สองคือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าไอ้กรรมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อ่ากรรมเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ถูกกระทำนะคะ เช่น แม่ตีฉัน คำว่าฉันเนี่ยเป็นกรรม เพราะว่าฉันถูกตีถูกไหมคะ แม่เนี่ยเป็นคนตีใช่ไหมใช่ไหมคะ ต่อไปฉันนั่งเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เป็นกรรม เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยมันถูกฉันนั่ง เออ ต่อไป เธอถือปากกา ปากกาเป็นกรรมนะคะ เพราะว่าปากกาเนี่ยมันถูกถือ ถูกไหมคะ อ่า ต่อไปไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเรามาเริ่มกันที่กริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เราเรียกกันว่าอกรรมกริยานะคะ เป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เช่นคำว่าบิน คำว่าบินเนี่ยถ้าเราเขียนเป็นประโยคก็คือนกบิน เราไม่ต้องมีกรรมนะคะ พอพูดคำว่านกบินนักเรียนก็จะนึกภาพเนี่ยนกมันกำลังบินถูกไหมคะ ต่อไปคำว่ายิ้ม ถ้าแต่งเป็นประโยคฉันยิ้ม นักเรียนก็จะนึกภาพออกไปเลยว่า ฉันเนี่ยกำลังยิ้มที่ใบหน้า ฉันวิ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็รับรู้ได้เลยว่า ฉันกำลังวิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมนะคะ เราเรียกว่าสกรรมกริยานะคะ เป็นกริยาที่ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เช่นคำว่ากิน เลี้ยง ยก คำว่ากินนะคะ ถ้าแบ่งเป็นประโยค เช่น ฉันกิน เราจะไม่เข้าใจว่ากำลังกินอะไร ต้องมีกรรมมารับข้างมารับข้างท้าย เช่น ฉันกินอาหาร อาหารเป็นกรรม คำว่าเลี้ยง ถ้าเกิดแต่งเป็นประโยค ฉันเลี้ยง ก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงอะไรนะคะ ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เช่น ฉันเลี้ยงแกะ คำว่ายกนะคะ ถ้าแต่งว่าฉันยกก็ไม่รู้ว่ายกอะไร ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายเช่นเดียวกันนะคะ เช่นคำว่าฉันยกกล่องนั่นเองค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับชนิดของคำมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อีกรอบหนึ่งเป็นการสรุปความรู้เนาะ คำนะคะ คำแรกก็คือคำนาม คำนามแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ แล้วก็คำนามที่ชี้เฉพาะ ต่อไปเป็นคำสรรพนาม คำสรรพนามแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ อันแรกสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูดนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองแทนผู้ฟัง สรรพนามบุรุษที่สามแทนผู้ที่เรากล่าวถึง ต่อไปเป็นคำกริยา กริยาก็แบ่งออกเป็นสองชนิดเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอกรรมกริยานะคะ เป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ต่อไปเป็นสกรรมกริยานะคะ เป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ